นานมาแล้ว บนผืนดินที่ยังไม่ถูกลุกรานด้วยอารยธรรม มีเพียงป่าทึบและเงาแห่งสิ่งลี้ลับปกคลุม ใต้พื้นดินนั้นคืออาณาจักรของเผ่าพันธุ์นาคสิ่งมีชีวิต ผู้ทรงฤทธิ์อาศัยอยู่ใต้บาดาล นักพรผู้มากด้วยฤทธิ์นามว่ากำพู มาจากดินแดนอันไกลโพ้นของชมพูทวีป เดินทางมาถึงผืนแผ่นดินนี้พร้อมโชคชะตาที่ไม่ธรรมดา ดวงตาของเขาจ้องมองผืนป่าด้านล่าง ดินแดนที่ยังรอคอยการตื่นจากนิสา ที่ริมธารน้ำใสเย็นกำพูได้พบกับนางนาคเมนธิดาแห่งพญานาคงามสง่าเกินจินตนาการ แววตาแห่งความเมตตาและปัญญาทำให้หัวใจของกษัตริย์นักพลสั่นไหวในทันที ภายใต้ท้องฟ้าที่ประดับด้วยดวงดาวและแสงแห่งเทพ นางนาคเมและกษัตริย์กำพูได้อภิเษกสมรสอย่างศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นพันธะที่รวมสวรรค์กับโลกคนกับนาคอินเดียกับเคม ด้วยความรักของบุตรสาวพญานาคจึงเรียกพลังแห่งบาดาลดูดเอาน้ำทะเลออกจากพื้นโลกเผยให้เห็นพื้นดินอุดมสมบูรณ์ เกิดเป็นแผ่นดินแห่งแรกที่เผ่าพันธุ์เขมรจะได้ตั้งรกราก จากสายเลือดของกำพูกับเมรนชาวขาแมนจึงถือกำเนิดผู้สืบเชื้อสายทั้งจากมนุษย์และนาคมีปรีชาญาณจากพ่อและพลังธรรมชาติจากแม่ เรื่องราวนี้ได้กลายเป็นตำนานถูกจารึกไว้บนกำแพงหิน ปราสาท และคำบอกเล่ารุ่นต่อรุ่นสะท้อนว่าชาวเขมรไม่ใช่เพียงผู้ครองแผ่นดิน แต่คือผู้ถือสายเลือดแห่งฟ้าและบาดาล
ตราบใดที่เลือดของข้าผสานอยู่กับเลือดนาคา ข้าจะไม่ลืมว่าผืนแผ่นดินนี้มีสายเลือดแห่งบาดาลหล่อเลี้ยง ลูกหลานข้าจะต้องเคารพบูชานาคา มิเช่นนั้นอาถรรพ์จะคืนสู่แผ่นดิน